กรุงเทพมหานคร เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 1,143 อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 11 มกราคม 2565 สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องข่าวสารสอบงานราชการทั่วประเทศ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ประกาศ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร เรื่อง รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เพื่อเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญครั้งที่ 1/2564 ตำแหน่งที่รับสมัครสอบ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับปฏิบัติงานได้แก่ 1. เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน จำนวน 179 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 2. เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ปฏิบัติงาน จำนวน 29 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 3. เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน จำนวน 224 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 4. เจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน จำนวน 53 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 5. เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์ปฏิบัติงาน จำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีเคมี สาขาวิชาเคมีสิ่งทอ หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งทอ 6. เจ้าพนักงานสื่อสารปฏิบัติงาน จำนวน 7 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างวิทยุและโทรคมนาคม ทางช่างวิทยุ ทางช่างโทรคมนาคม ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ทางเทคโนโลยีโทรคมนาคม หรือทางช่างไฟฟ้า หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม ทางการสื่อสาร ทางสัญญาณวิทยุ หรือทางช่างวิทยุ 7. นายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน จำนวน 43 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง หรือสาขาวิชาโลหะการ 8. นายช่างเทคนิคปฏิบัติงาน จำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือสาขาวิชาช่างก่อสร้าง 9. นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน จำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ 10. นายช่างโยธาปฏิบัติงาน จำนวน 134 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาก่อสร้าง เทคนิควิศวกรรมสำรวจ สาขาวิชาเทคนิควิศวกรรมโยธา หรือสาขาวิชาเทคนิคการจัดการงานก่อสร้าง 11. นายช่างสำรวจปฏิบัติงาน จำนวน 91 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาสำรวจ หรือประกาศนียบัตรนักเรียนนายสิบแผนที่ ในสาขาวิชาสำรวจทางแผนที่ จากกรมแผนที่ทหารบก 12. พนักงานเทศกิจปฏิบัติงาน จำนวน 18 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 13. พนักงานปกครองปฏิบัติงาน จำนวน 59 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 14. พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงาน จำนวน 115 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับปฏิบัติงานได้แก่ 1. เจ้าหน้าที่เทศกิจปฏิบัติการ จำนวน 10 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาบริหารรัฐกิจ หรือสาขาวิชานิติศาสตร์ 2. เจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติการ จำนวน 11 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชาบริหารรัฐกิจ หรือสาขาวิชานิติศาสตร์ 3. เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ จำนวน 12 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน และได้รับใบอนุญาตขับขี่รถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ 4. นิติกรปฏิบัติการ จำนวน 11 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชานิติศาสตร์ 5. นักทรัพยากรปฏิบัติการ จำนวน 18 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 6. นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จำนวน 18 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ทางโสตทัศนศึกษา หรือสาขาวิชานิเทศศาสตร์ 7. นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ จำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน 8. นักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ จำนวน 10 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งทางคอมพิวเตอร์ 9. นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ จำนวน 11 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ 10. นักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการ จำนวน 12 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชา สาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อม หรือทางวิศวกรรมสุขาภิบาล 11. นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการ จำนวน 33 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งทางจิตวิทยา สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์ หรือสาขาวิชารัฐศาสตร์ ทางสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสังคมสงเคราะห์รับอนุญาต 12. วิศวกรเครื่องกลปฏิบัติการ จำนวน 3 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมเครื่องกล และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมที่กฎหมายกำหนด 13. วิศวกรไฟฟ้าปฏิบัติการ จำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมไฟฟ้า และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมที่กฎหมายกำหนด 14. วิศวกรโยธาปฏิบัติการ จำนวน 11 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง คือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมโยธา ทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ทางวิศวกรรมสุขาภิบาล ทางวิศวกรรมชลประทาน หรือทางวิศวกรรมโครงสร้าง และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด 15. วิศวกรสุขาภิบาลปฏิบัติการ จำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมสุขาภิบาล หรือทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม 16. สถาปนิกปฏิบัติการ จำนวน 13 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมที่กฎหมายกำหนด การรับสมัคร ผู้ประสงค์จะสมัครสอบ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ถึง 11 มกราคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ ksb.bangkok.go.th